สวัสดีครับ บริษัท Time Access Solution นะครับ เรายังอยู่กันที่โปรแกรม เอ ที ที ห้า นะครับ ในคลิปก่อนหน้านี้ผมได้แนะนำวิธีการดาวน์โหลดข้อมูลพนักงานจากเครื่องสแกนนะครับ แล้วในคลิปถัดมานี้นะครับ ผมจะมาพาดูวิธีการโอนลายนิ้วมือนะครับ จากข้อมูลที่อยู่ในตัวโปรแกรม เอ ที ที ห้า ไปยังเครื่องสแกนลายนิ้วมืออีกเครื่องหนึ่งนะครับ ที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ ตอนนี้ผมต่อระบบ network แล้วก็มีการเซตค่า ไอ พี address ของเครื่องสแกนลายนิ้วมือ ไปแล้ว หนึ่ง เครื่องนะครับ โดยเป็น ไอ พี หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดสองศูนย์สอง นะครับ หลังจากนั้นผมจะมาทำการเพิ่มในตัวโปรแกรมนะครับ ผมมาเลือกที่เพิ่มเครื่องสแกนนะครับ จากนั้นเลือกที่เพิ่มเครื่องสแกน ชื่อเครื่องนะครับ ตั้งเป็น ตรงนี้ผมตั้งเป็น Finger ศูนย์สอง รูปแบบการเชื่อมต่อก็เป็น Ethernet นะครับ ไอ พี address ที่ผมตั้งไว้ที่เครื่องสแกนก็คือ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดสองศูนย์สอง ครับ ผมเปลี่ยนเป็น สองศูนย์สอง จากนั้นกดตกลง ผมมาลองทดสอบเชื่อมต่อดูนะครับ ก็จะเห็นว่ามีการเชื่อมต่อเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ข้อมูลที่อยู่บนตัวเครื่องก็จะเป็น ศูนย์ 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 นะครับ ยังไม่มีข้อมูลใดๆเลย ตรงนี้เชื่อมต่อเป็นที่เรียบร้อย ถ้าผมจะทำการส่งข้อมูลพนักงานนะครับ รายชื่อพนักงานที่อยู่ในตัวโปรแกรมที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ขึ้นไปไว้บนตัวเครื่อง วิธีการก็คือนะครับ ให้เชื่อมต่อมาที่ตัวเครื่องที่เราต้องการ จากนั้นเลือกมาที่ส่งข้อมูลพนักงานไปเครื่องสแกนนะครับ ผมกดตรงนี้เข้ามา คลิกตรงที่รหัสแผนกอยู่ตรงช่องทางซ้ายมือ โปรแกรมก็จะทำการ list ข้อมูลของพนักงานที่มันมีอยู่ในตัวโปรแกรมมาให้เราดูนะครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วย ไอ ดี หรือรหัสพนักงาน แล้วก็ชื่อนะครับ ข้อมูลนะครับว่าสิทธิ์ที่อยู่บนตัวเครื่องเขามีหน้าที่เป็นอะไร ในตัวอย่างนี้ก็จะเป็น user นะครับ ซึ่งหมายถึงพนักงาน จะเห็นได้ว่าจะมีช่องให้เรา select ตรงนี้ด้วยว่าเป็นการส่งชื่อ ส่งนิ้วมือ แล้วก็เลือกเป็นส่งแบบรวดเร็วนะครับ ส่วนอื่นๆ พวกรูปภาพหรือว่ารูปในโฟลเดอร์ตรงนี้เราไม่ต้องเลือกนะครับ เพราะในคลิปนี้เราจะเป็นการส่งลายนิ้วมือที่สำรองไว้หรือเก็บไว้จากเครื่องอื่น ส่งไปยังตัวเครื่องสแกนอีกรุ่นหนึ่งที่เราเพิ่มเข้ามานะครับ ตรงนี้ก็คือเลือกทั้งหมดอยู่ ส่วนเครื่องที่เราจะส่งไปก็คือเครื่อง Finger ศูนย์สอง นะครับ จากนั้นกดที่ส่งข้อมูลครับ รอให้ระบบประมวลผลนะครับ หลังจากที่เราทำการส่งข้อมูลแล้วก็รอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าระบบก็จะแจ้งออกมาว่ามีการอัปโหลดข้อมูลขึ้นไปบนตัวเครื่องสแกนนะครับ เป็นจำนวนเท่าไหร่ แล้วก็อัพเป็นจำนวนลายนิ้วมือเป็นเท่าไหร่ กดปิดนะครับ ที่หน้าต่างอยู่ด้านนอกนะครับ จะยังไม่มีข้อมูลขึ้นมานะครับ ให้เรากดคลิกขวานะครับ แล้วเลือกตรงที่คำว่า refresh นะครับ หลังจากที่เรา refresh เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีข้อมูลพนักงานกับจำนวนลายนิ้วมือ display มาให้เราเห็นนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือวิธีการนะครับ ในการส่งข้อมูลพนักงานไปยังเครื่องสแกน โดยใช้ฐานข้อมูลที่มีอยู่บนตัวโปรแกรม เอ ที ที ห้า นะครับ และก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับผู้ที่ใช้งานโปรแกรม เอ ที ที ห้า กับระบบคำนวณเวลาทำงาน กับเครื่องสแกนลายนิ้วมือเครื่องสแกนใบหน้า จากบริษัท Time Access Solution ของเรานะครับ ขอบคุณที่รับชมและติดตาม สวัสดีครับ